สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนุนันทภูมินะครับ วันนี้พบเจอกันวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่พิษณุนะครับ อยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนดินภูเขาไฟนะครับ ก็วันนี้เข้ามาที่นี่ เพิ่งมาถึงเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานนี้ก็แวะดูมาตั้งแต่สวนทุเรียนที่วัฒนานครนะครับ แล้วก็มาที่สวนของเฮียสุวิทย์ เฮียบุญทรง แล้วก็ของโกอีทนะฮะที่บุรีรัมย์ อ่าแล้วก็แวะมาทักทายกำนันนะครับ ที่ บ้านกวดนะครับ ก็ทำรถตัดหญ้านะครับ แล้วก็มาถึงนี่ประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มเช้านี้ก็เดินสายนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆก็จะไปที่อุบลราชธานีนะครับ ก็วันนี้ก็มาแวะชมสวนพี่พิษณุนะครับ ก็หลังจากที่ทำสารไป นะครับ แล้วก็สะสมอาหารได้สองรอบ นะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดูหน่อยว่า หลังจากสะสมอาหารไปแล้วสองรอบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนศรีสะเกษที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นแปลงแรกๆนะฮะของศรีสะเกษนะ สำหรับปีนี้นะ นะครับ ที่จะให้ติดดอกออกผลนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาดูนะครับ นี่ครับด้านหน้าผม แปลงนี้ก็นู่นเจ้าของนะครับ แล้วก็อยู่กับน้องต้นนะครับ นี่เป็นแปลงที่เราเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็เริ่มใช้แนวทาง นะครับ การสร้างสวนทุเรียนคุณภาพนะครับ ตามแบบฉบับที่พวกผมทำกัน นะครับ สวัสดีครับพี่พิษณุครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ก็น้องต้นนะฮะอันนี้เป็นมือในมือพ่นยา
มือพ่นยา
ทุเรียนสวนพี่สาสวยได้เพราะเราใช่ไหม
ครับ
นี่ หลายจริงๆ ไปช่วยเขาพ่นยารอบเดียว บอกว่าทุเรียนเขาสวยเพราะเรา
สวยเลย
เพราะว่า
พ่นรอบเดียวสวยเลย
เออหาว่า ไม่ได้ให้เครดิตพี่สาเลย พี่นุแปลงนี้กี่ต้นครับ
แปลงนี้ที่แขวนลูกได้สามร้อยยี่สิบต้นครับ
สามร้อยยี่สิบต้นนะครับ ก็ทำสารไปประมาณสามอาทิตย์เนาะ
สามอาทิตย์พอดีครับ
อ่าสามอาทิตย์แล้วก็พ่นสะสมไปสองรอบนะครับ
สามอาทิตย์เริ่มทำ
อืมอันนี้แขนงในก็ ยังอยู่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะเกี่ยวแขนง นะครับ แล้วก็สะสม อีกประมาณสองรอบนะครับ ก็จะทำการ เริ่มนะครับ กักน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งสะสมไปได้แค่สองรอบเอง นะครับ ก็เดี๋ยวทำการเกี่ยวแขนงเลย แล้วก็กักน้ำนะครับ อันนี้ก็เริ่มทำโคนไว้แล้ว นะครับ เปิดโคนไว้แล้ว เดี๋ยวเกี่ยวแขนง แขนงกิ่งน้ำค้างนะครับ หลังจากเกี่ยวแขนงเสร็จก็ เกี่ยวแขนงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำการ พ่นนะครับล้างท้องกิ่งนะฮะเพื่อที่จะ ช่วยในเรื่องของการออกดอกนั่นแหละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ พวกเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรที่มันจะ เชื้อราต่างๆอะไรเงี้ยครับ ที่เขาจะอยู่ตามใต้ท้องกิ่งเนี่ย ก็จะรอทำลาย ดอกเรานะครับในระยะตาปูตาปาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการพ่นท้องกิ่งล้างท้องกิ่ง นะครับ อันนี้ก็ มาดูนะครับ พี่พิษณุบอกว่าในแปลงนี้อาจจะมีต้นทุเรียนหมอนทองด้วยนะฮะหมอนสีทองนะที่มีดอกสีทองมีลูกสีทองเขาบอกมีหลายต้นเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวปีนี้คงจะได้เห็นได้ชิมได้ติดตามกันนะครับแปลงนี้ อันนี้ต้องบอกว่า ของพี่พิษณุเนี่ยพี่พิษณุพ่นยาเองใช่ไหมครับ
พ่นเองครับ
อ่าพ่นเองก็จะเก็บใบได้แบบ
ครับ
เก่งมากๆเก็บดีมากๆนะครับจะไปให้เครดิต ต้นก็ไม่ได้ต้นเพิ่งมาช่วยลากสายหรือว่ามาพ่นวันนั้น
ต้นมาช่วยพ่นทำสารวันหนึ่งครับ
อ๋อมาวันเดียวมาวันเดียวมาวันเดียว
ต้นมาพ่นสองครั้งสองครั้งครั้งพ่นพ่นเก็บแมลงครั้งหนึ่ง
ฮะ
ใบดำเพราะผม
อ๋อเพราะเราลงสารอ๋อ เสร็จ <laughs> นะครับ โอ้ใบใหญ่มากนะครับ อืมใหญ่จริงนี่มือผมนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดมาก อันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวผมจะไปต่อที่สวนลุงสมบูรณ์ นะครับแล้วก็มีสวนของผู้ใหญ่จันหอมนะครับ แล้วก็ไปสวนของ อ่าคุณลุงวิริยะนะฮะที่ผามออีแดง นะครับแล้วก็ไปที่อุบลราชธานีวันนี้นะครับ อันนี้ก็โดนสะสมไปสองรอบนะครับก็ใบเริ่ม เริ่มเขียวนะฮะแต่ยังไม่เข้มนะครับ ใบจะต้องขนาดนี้เลยนะฮะใบตันเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ใบตัน อันนี้ก็ถือว่าเก็บใบเก่าได้ดีมากนะครับฐานใบเดิมดี
ก้านยาวเนาะ น่าจะเป็นก้านยาวหรือไอ้ไม่ก้านยาวก็พันนกหยิบนกอะไรนี่แหละ
อืม
ไม่ใช่นกหยิบไม่ก้านยาว
เฮ้ยเขาขายพวงมณีนะแต่ใบเขาจะใหญ่ พวงปะ
ไม่แน่ใจครับตัวนี้ไม่ไม่ใช่หมอน
น่าจะพวงล่ะ
จำพันไม่ได้ พวงป่ะครับ
น่าจะพวงมณี
เออน่าจะมีพวงมณีบ้างแหละเพราะว่าเราใส่ไปปลายให้มันผสมเกสรนะ
อ่า ครับ
แต่จำไม่ได้เราต้นพันธุ์ไม่ได้
สายพันธุ์น่าจะพวงมณี โอ้
กี่ต้นตันนะ
ฮะ กี่ต้นตันถ้าเฉลี่ยพื้นฐานของผมเองเฉลี่ยแบบไม่หนักมากก็ประมาณสิบต้นตันครับ เฉลี่ยทุเรียนปีแรกนะแต่ถ้าปีสองถ้าสิบต้นตันนี่ก็ถือว่าน้อยเกินไป
อยู่นี่สามร้อย อันนี้ทุเรียนห้าปี
ยี่สิบต้น
อ๋อห้าปี
ห้าปีกับ สามสี่เดือนนี่แหละครับ
ห้าปีสามเดือนห้าปีสี่เดือนนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดเจ็ดต้นแปดต้นตันครับ สามารถทำได้แขวนได้อันนี้ก็ต้องอยู่อีกทีนึงว่า ต้องอยู่ไซส์ทรงอ่ะครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่เขาส่งออกตอนนี้ก็ เดี๋ยวอ่าปีนี้เราทำพื้นสามสี่ห้ากันดีกว่า ทำพื้นสามสี่ห้าเลยเราคัดทั้งต้น
ถ้าถ้าเราคัดได้อย่างขนาดนั้นก็โอเคเลยครับ
อ่า
สวยเลย
ถ้าพื้นสามสี่ห้าเนี่ยเขาก็จะได้ ปริมาณต่อต้นต่อตันก็จะน้อยลงมาอีกอาจจะเจอประมาณสักเจ็ดต้น หกต้นเจ็ดต้นตันอะไรเงี้ยครับ
มันจะมีบางต้นที่แขวนได้ประมาณยี่สิบลูกก็มีสิบกว่าลูกก็มีต้นเล็ก
อืมต้นเล็กใช่ไหมครับ
เฉลี่ยต้นเล็กก็อยู่ อยู่ไม่เกินห้าสิบต้นครับต้นเล็กแต่นอกจากนั้นก็จะเป็นต้นที่สมบูรณ์
อืม เดี๋ยวต้องไปดูนู่นนะครับช่วงที่
ที่แต่งดอก
ใช่ชุดแต่งดอกก่อนแล้วก็แต่งลูกเพราะต้องดูคุณภาพใบนะตอนนั้น
แต่งลูก ครับ
แต่ถ้าเกิดโครงสร้างต้นเนี่ยเขาได้โอเคแหละ เขาแขวนได้สี่สิบห้าสิบนู่นครับ นี่อย่างต้นนี้นี่ฝืนๆนี่ได้เลยเนี่ย
ห้าสิบใช่ไหม
ห้าสิบหกสิบต้น
ห้าสิบหกสิบ
ใช่ถ้าไซส์เกรดเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะ
ครับ ถ้าไซส์นี้ก็น่าจะมีร้อยกว่าต้น
สามสี่ห้า อ่า
ไซส์นี้
ก็จะได้อยู่ประมาณนี้แหละครับห้าสิบ
ไซส์นี้ก็น่าจะร้อยห้าสิบต้นได้
เผื่อแบกนิดหน่อยก็อยู่ประมาณนี้ในเกณฑ์ห้าสิบห้าห้า อยู่ในเกณฑ์นี้ แต่ต้องไปดูคุณภาพใบนะตอนนั้นก่อนอีกทีนึง แต่ไม่น่ามีปัญหาด้วยด้วยด้วยโครงสร้างดินที่มันมาดีๆนะ
ครับ
เพราะดินที่นี่รู้สึกตอบสนองปุ๋ยเร็ว
มันได้ได้กินปุ๋ยเร็วแล้วก็
ใช่
ไม่ต้องไอ้นี่มากอะ เวลาเราพ่นอาหารทางใบเขาก็ได้กินเร็ว
อืม ครับ เก็บใบได้ดีมากครับ ด้วยความที่แบบ ไม่ได้จ้างอะนะ <laughs> ทำเองอะถ้าทำเองอะมัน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 ได้อยู่แล้วไงครับ
ดูต้นใหญ่เขานุ
เออครับ
ต้นใหญ่ไปไปมามาทันเพื่อนแล้ว
เซียน เซียนแห อะไรนะเซียนแหห้วยตะไม้นะครับวันนั้น อันนี้มาเป็นมือปืนรับจ้างนะครับ ส่วนตัวเองก็เท่าไหร่นะกี่ต้นนะ
ปีนี้ หกสิบห้าครับ
อ๋อปีนี้หกสิบห้าต้น ที่ได้ลูกอะนะ
ครับ
ต้นเล็กๆอีกสี่สี่ร้อยใช่ปะ
สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่าโอ้ย อืม โอ้โหเนี่ยครับดูใบครับ สวยมาก สังเกตดูยอดนะครับการเก็บ แมลงดีไม่ดีเนี่ยให้ดูยอดเลย โอ้นี่ยอดอยู่ทุกเม็ดนะครับอยู่ทุกยอด นะครับเก็บใบดีมากๆนะครับ พ่นเองด้วย โอเคครับเดี๋ยวยังไงพบเจอกันสวนที่สองแปลงที่สองเนี่ยเดี๋ยวจะไปสวนของ เอ่อคุณลุงสมบูรณ์นะครับอยู่ที่บ้านโคกเจริญเช่นกัน นะครับโคกเจริญโคกสมบูรณ์นี่แหละ
ไล่แดงไม่ใกล้เลยเนาะโน่นเนาะ
นะครับ
ผมผมเก็บไปแล้วรอบหนึ่งเลยดิ
ก็เดี๋ยวยังไงพบเจอกันนะฮะวันนี้โอเคครับเพื่อนๆ
ของอีหยังก่อ ใส่ใส่ของอาจารย์นะเอซีอามาดเอมาดเนาะเออนี่แหละมันงามเด้งามอีหลียอมรับว่างาม
ครับ
วิดีงามเลย
ตัวปุ๋ยกับฮอร์โมนถ้าใช้ร่วมกันจะดีครับ
เออบ่น้อยหนาไปเลยเอาสิถามเจ้าคันบ่เชื่อ ทุกปีของเจ้าใบบ่งามแบบนี้เลยเชื่อหรือบ่เชื่อ
แมนใบผมไม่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 ได้เลย
เพราะว่าเจ้าบ่ฮู้จักเทคนิคจังไดจังไดนะใส่ไป
ไม่มีเทคนิคไม่มีอะไร
แต่ว่าตัวนี้มันสิบ่ฮู้หยังก็สั่งเลยคำแนะนำจากอาจารย์จังสี่เบิดเท่านั้นเลยใบ
ครับ ก็ทำตามสูตรของพี่นุแกเลยมันก็เลยออกมา
งามแฮงอีหลี เออถ้าถ้าถ้าเกินนี่